สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะพามางานกฐินนะคะ วัดป่าอาเจียงนะคะ วันนี้แม่คานก็ได้มีโอกาสนะคะ มาร่วมด้วยนะคะ ร่วมบุญกฐินด้วยกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกฐินนะคะ ต้นกฐินของเราที่จะร่วมแห่ไปนะคะ วันนี้ ก็รอนะคะ ยังรอน้องจ๊ะอ๋อน้องครีมก็มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ น้องครีมนะคะ แล้วก็มีนางรำนะคะ ยังรออยู่ตรงนี้นะคะ น้องครีมมาก่อนเพื่อนเลยนะคะ โอ้ ค่ะวันนี้เราจะพามา ร่วมบุญกันนะคะ วันนี้จะมีการแห่กฐินนะคะ วัดป่าเชียงนะคะ แม่ควานสร้อยเพชรแล้วก็หลาย ๆ ท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มานะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวแม่ควานจะนำภาพบรรยากาศมาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ก็มีทั้งนางรำนะคะ ก็มี
เว้ยนำมากัดกระยูไหมบ้านนันทูนขยู แจกขยูอันนันทูนไหม
นะกระยูเอนะ
ขยูเนาะ
ค่ะตอนนี้จะเป็นของบ้านบัวบานนะคะ อันนี้จะเป็นของน้องบัวบานนะคะ อันนี้ของซุ้มเขียวนะคะ ก็เอา กฐินมาแห่ด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยมากันเรื่อยๆแล้วนะคะ ซุ้มเขียวของเรานะคะ ครูเสือครูสิงห์นะคะ <laughs> โอ้คุณตาพรนะคะแม่เจี๊ยบบอก ป้าเจี๊ยบบอก วันนี้เราก็มาร่วมกฐินกันนะคะ ที่บ้านหนองบัวนะคะ ก็จะตั้งขบวนแห่กันที่นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นซุ้มหลังคาเขียวนะคะ ทางนู้นจะเป็นของหมู่บ้านหมอคิม
อืม
ทางนู้นจะเป็นของหมู่บ้านนะคะ
ต้องมาบ้านลองดู
ของหมู่บ้านหนองบัวนะคะ
ให้จำทายตอนนั้นให้
ก็จะมีเป็นกองเป็นกองเลยนะคะ เออฮะตาทองใบอยู่ไหน ค่ะตอนนี้ก็น้องบัวบานก็กำลังจะเริ่มขบวนแล้วนะคะ นี่นะคะกองของน้องบัวบานนะคะ ก็จะเริ่มพิธีกันแล้วนะคะ ตอนนี้ คุณชูนะคะ โอ้ย <laughs> บุญคลองนะคะ แล้วก็น้องเลือดลาทองเพชรบอมแปม ตัวนี้ชื่อหยังพี่ยาย ทองเงิน ถุงเงินบอกโอ้ถุงเงิน ทองคูณนะคะ มาด้วยกันนะคะ วันนี้ ขบวนก็จะเริ่มกันแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นกองของน้องบัวบานนะคะกฐินกองนี้นะคะ อืม อันนี้คุณตาลุนนะคะกำลังมานะ คุณปู่ทองใบนะคะ โอ้คุณปู่ทองใบมาแล้วนะคะ ตอนนี้ เห็นพลอยจะตุ๊กจ้ะ นี่คุณปู่ทองใบกำลังมานะคะ มาแล้วนะคะ ตอนนี้มาใกล้ๆเลยนะคะ โอ้ย
ลองไปก็มา
โอ้ยระวังเด้อเจียว ระวังนะ อันนี้ อันนี้ข้างหลังก็เคลื่อนขบวนมาแล้วนะคะ
ถ่ายตอนที่คุณตาทำหน่อย
เพียงจำให้จังตัวเยอะ ไปกับบนแวะมูดเลยเจียงนึงเลยเนี่ย
ผ้าไหม เรียกผ้าอะไรด้วยเนี่ย ถามแล้วก็ทอไหมบ้านนะครับเนี่ย
เป็นกอไหมกอ
โอ้ไหมกอ
สูตรสูตรคุณครู
โซดนะยาโซดคุณครู
เออสูตร
ถามแล้วกอนะครับ
ไหมกอ ตอนนี้ขบวนเริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้
ทองใบจากหน้าครับ
ก็เริ่มแล้วนะคะ เริ่มขบวนแล้วนะคะ ตะพอนมุจิยงมือเต ตะพอนให้มุจิยงมือเต จิยงเลยเด้อ
นั่นกล้วยหุ่นเยื่องบ่
เออมันน่าจะเคลียร์แล้วตัว
เยอะว่าเยอะ นี่ที่
อ่าตอนนี้ก็เริ่มขบวนแล้วนะคะ
แม่เลยไม่เรียกกันเลยเลย
ระวังเด้อ น้องบัวพลอยนะคะ น้องครีมนะคะ แล้วก็พี่บัวขาวนะคะ
ขนาดบนไหนอ่ะ
อัดโคงซ้าย
เริ่มตั้งขบวนเนาะ
ที่นักกิมให้จะดักปล่อยโคเลยเนาะจะดักทำมันเนี่ยตัวเนาะบนโคงกันนะ ค่ะตอนนี้ก็เริ่มไปกันแล้วนะคะ ทยอยขบวนไปแล้วนะคะเนื่องจากว่าสายแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ซุ้มหลังคาเขียวก็เดินตามนะคะเดินตามหลังแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็จะปิด ไอ้ต้องหุยกลอยเน่าเหรอเนี่ยจ้ะ ค่ะนี่สร้อยเพชรของเรานะคะ
ถ้านาภาษาหง ก็บุญ
สร้อยเพชรลำไยนะคะปุกกี้นะคะ สวัสดีค่ะก่อน พวกคนสวยสวัสดีค่ะแม่ก่อน หุย งงจ่าเลยหรือหนูนี่ น้ำเพชรนะคะนี่จะเป็นน้ำเพชรนะคะ
เนาะนึกว่าได้อุ่น
น้ำเพชรแต่เอิงลุงบุญจูอันนี้ซ้อ หนูเอาพ่อดูแม่ย่าหน่อย ดูน้ำมัน
นุกแม่แม่โกนให้เราแรก เราก็เลยไปบุญจู้
ค่ะตอนนี้ก็จะเป็นขบวนช้าง
นาทีนางนางคือเกม
ฮะ
ตีกันนาทีนางนางคือเกม
เออ งานบุญเนาะก็มาช่วย เออทองคำ บอกฮะ แม่เต๊กดิ
ทองคำหรือเปล่า
ทองคำหรือทองแท่งฮะเนี่ย ตาเขาเนี่ยจะมือมา ต้องเออ ตอนนี้จะเป็นขบวนโอ้โหนะมี วี ไอ พี ขึ้นด้วยนะ อ่ะ มาน้อง โอ้ยเนี่ยละครีมโอ้ยเนี่ยนะจุดหนึ่ง น้องแอม น้องแอมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คนสวยก็มาค่ะ <laughs> วันนี้เป็นช่างภาพจ้า ค่ะตอนนี้ก็จะเป็นขบวนนะคะแห่กฐินนะคะจะเป็น ยังมีอีกเยอะเลยนะคะ ขบวนก็ยาวเลยนะคะ
ไอ้คนนึงก็เต่ายิงเลย
เออ
เฮ้ยว่าเยอะ
เออ กระเต้า โอ้โมเมนะคะ นี่จะเป็นขบวนนะคะท้ายๆแล้วนะคะโอ้ทำไม้นะคะ ฟอง
ใช่ของ
เออ คือในไม้นี่มันมา
แม่นาเจียงในตีตีลังโทรทัศน์ที่ไทยเขาก็แนนที่โรงเรียนนะ
อืมน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า
แม่
ตอนนี้ขบวนของเราก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะตอนนี้จะถึงทางเข้าวัดแล้วนะคะ
ตอนนี้แล้วนะ ถึงทางเข้าวัดแล้วนะ
ก็จะเป็นทางเข้าวัดนะคะ ทางเข้าวัดของเรานะคะ อันนี้ก็พิธีขบวนของเราก็มาแล้วนะ ค่ะตัวแรกก็จะเป็นพี่บัวขาวนะคะกับพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ พลายบัวขาวนะคะ แล้วก็ทีมงานนางรำนะคะ นางรำตัวน้อยด้วยนะคะมีนางรำรุ่นใหญ่รุ่นเล็กนะคะน่ารักค่ะ แดดแห้ง
แม่ทำก็หนูจักหน่อย
กำลังหอนเลย
ไม่เรามาใส่รองเท้าเราคือว่าฮอนตีนยังใส่อยู่
อืม
ใส่รองเท้าข้างเดียวอ่ะ เราคือว่าฮอน
ชายชุมพลนะคะ
เออใส่รองเท้าข้าง
จูงกฐินนะคะ ก็ มาร่วมอนุโมทนาบุญสาธุกับบุญกฐินด้วยกันนะคะ นี่เราก็นำภาพสวยๆนะคะมาให้ชมกันนะคะอิ่มบุญด้วยกันนะคะวันนี้ กับภาพบรรยากาศนะคะแห่ต้นกฐินนะคะที่วัดป่าอาเจียงนะคะวันนี้ อ่าตอนนี้จะเป็นของหมู่บ้านนะคะ แล้วก็มีคุณปู่ทองใบมาด้วยนะคะ อืมช่วยกันนะคะช่วยกันนะคะตอนนี้
ซาเล้ง
อาจจะเป็นคุณปู่ทองใบนะคะ คุณปู่ทองใบนะคะคุณตาลุนนะคะแล้วก็ พ่อควานก็เป็นนักขันนะคะ พ่อควานเป๊ปซี่นะคะ พออากาศร้อนมากเลยนะคะตอนนี้อากาศร้อนค่ะ <laughs> ก็นำภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ วันนี้ บุญกฐินนะคะ บุญใหญ่นะคะ วันนี้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ชาวช้างของเราก็มากันเยอะเลยนะคะ มาร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ เข้ามาร่วมบุญด้วยกันนะคะ วันนี้ เออ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นสสกนิกานะคะ กับลูกสาวนะคะ น้อง น้องแอมนะคะ อันนี้จะเป็นทีมงานนะคะ ช้างงาเลยนะคะ ตรงนี้ สวยๆนะคะ อันนี้จะเป็นของ ของซุ้มหลังคาเขียวนะคะ น้องบัวบานนะคะ ซุ้มหลังคาเขียวน้องบัวบานนะคะ ก็จะมีน้องช้างนะคะ บัวบานนะคะ เลิศรักนะคะ ทองเพชร ปอมแปม ก็บุญชูนะคะ น้องเมย์นะคะ คุณคลอง ถุงเงิน เอ่อ ยอดทองนะคะ อยู่ข้างหน้านะคะ ยอดทองนาโน ขบวนยังอีกยาวเลยนะคะ ขบวนน้องช้างของเรายังอีกยาวเลยนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงวัดแล้วนะคะ น้องช้างก็กำลังร้อนเลยนะคะ ตอนนี้
เพราะว่าไม่ล้มไปตามลงเลย
โดน ตอนนี้ก็ยืนรอนะคะ ในขบวนนะคะ ยังไปไม่ได้นะคะ น้องช้าง ยาวเลยนะคะตรงนี้ ควานช้างของเราก็มาร่วมบุญกันเยอะเลยนะคะ อนุโมทนาบุญกฐินนะคะ กับ หมู่บ้านหนองบัวนะคะ แล้วก็ทุกกฐินทุกๆกองเลยนะคะ วันนี้ที่มาร่วม ต่อยอดกฐินด้วยกันนะคะ จากทุกๆที่เลยนะคะ โอ้สายเพชรของเรามาแล้วนะคะ อยู่นี่นะคะ นี่นะคะสายเพชรมาแล้ว สายเพชรมาแล้วไม่ได้ใส่แยงนะคะ วันนี้ ไปแล้วนะคะ นาง นางสาวสร้อยเพชรของเราไปแล้ว สร้อยเพชรออมสินแล้วก็ยายคำแสนนะคะตรงนี้ก็จะเป็น กลุ่มชาวช้างตกงานหมดเลยนะคะมาร่วมขบวนด้วยกันนะคะ ขบวนยังอีกเยอะเลยนะคะยาว ยาวเหยียดเลยนะคะยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ก็ยิ่งใหญ่ค่ะกฐินหมู่บ้าน หมู่บ้านหนองบัวของเรานะคะก็ มีน้องช้างมาร่วมแห่กันเยอะเลยนะคะ ก็อิ่มอกอิ่มใจนะคะอิ่มบุญด้วยกันนะคะวันนี้ ก็วันนี้ก็ ยังอยู่ท้ายขบวนอีกเยอะเลยนะคะ
น่าจะ เขาจะปิดแล้ว เออเลย
ตัวเจีย
ห่วงยาวแท้หมูคือบ่มีคือมีแต่เพิ่น
อืม มองยาก
ครับครับ
มาช่วยครีม ครีม วันนั้นตัวนี้แหละครีมที่ให้ขึ้นน่ะ ตัวคนใส่เสื้อแดงอ่ะที่กระโดดลงอ่ะ เนี่ยเสื้อแดงคนเดียวเนี่ย คุณแม่สูงขนาดไหน
กระโดดใส่หมด
ที่เขากระโดดลงอ่ะนะที่ไอเจียงไอบอลโน่นนะ เนี่ยดูอ่ะ สูงจน
เสียงดัง
แล้วเออแล้วมันก็ไม่มีไอ้นี่ด้วยไหน ไปทางผีเลยวะ ไม่นานไปนี่
เรามีกรณีพิเศษนิดหนึ่งว่ากฐินเราเขาเรียกกฐินโซดกีดนะกฐินซัดอาเจียงนะครับเราจะเห็นเส้นไหม เส้นไหมตรงนี้เราทำมาจากผ้าจากไหมที่ทอลงมาเป็นผ้านุ่งผ้าสิ้นเป็นลายหางกระรอกเป็นลายโฮลนะครับที่เห็นแม่บ้านได้ใส่นะครับได้ใส่แห่ในช่วงนี้ท่านเห็นว่า ชาวกุยเราจะมีผ้าตีนสิ้น เหมือนมีหูมีตีนนะครับบนเอวก็จะเป็นผ้าที่มีหัวนะครับท่านจะมองได้ง่ายฉะนั้นคนชาวกุยเขานับถือมากครับว่าคนเรามันต้องมีเท้าเท้าหน้าเท้าหลังข้างล่างนะครับเขาจะนับถืออย่างนั้นสองด้านหัวก็จะจะพูดถึงคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับนี่สำคัญนะครับฉะนั้นเขามองถึงวัตถุประสงค์ว่าถ้าไปของช้างถ้ามีแม่บ้านที่อยู่บ้านไม่รักษาสิบข้อประการหมอช้างที่ไปต่อช้างไปของช้างอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับก็ เรียนกับพี่น้องให้รับทราบพอสังเขปนะครับส่วนชุดที่เราใส่นะครับหน้ากากด้วยนะครับ อย่าแน่นเกินไปนะครับให้ห่างๆนิดหนึ่งนะครับ
อืมไม่
ใส่หน้ากากทุกคนนะครับหน้ากากนะครับหน้ากากนะครับขอบคุณมากนะครับให้ความร่วมมือนะครับขบวนที่ติดตามขบวนนะครับให้ลงช้างได้เลยนะครับลงช้างได้เลย นะครับหรือท่านประธานจะแห่ด้วยก็กราบขอบพระคุณวันนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานท่านสสกนิกาเจริญพันธ์นะครับแล้วก็ทีมงานหลายๆท่าน ได้มาร่วมขบวนวันนี้อบอุ่นไปด้วย
ไหน
ความร้อน <laughs> เห็นใจเห็นใจมากครับเห็นใจ ครับขอบคุณมากครับเราอยู่ด้วยกันนะเราอยู่จังหวัดด้วยกันเห็นใจวันนี้วันก่อนก็กฐินของท่านโอ้โหยิ่งใหญ่มากนะครับวันนี้ท่านมาร่วมกับวัดป่าเจียงอีกนะครับเป็นพระคุณอย่างมากเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านประธานท่านสส และก็ทีมงานท่านบัวขาวท่านรองการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยวันนี้ขอบคุณอย่างมากแล้วก็อดีตอธิบดีกรมการส่งเสริมวัฒนธรรมด้วยวันนี้ท่านมานะครับแล้วก็สมาคมท่องเที่ยวสุรินทร์
ทำไม
สมาคมท่องเที่ยวบุรีรัมย์นะครับก็มาด้วยวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับ
นำบัตรตอนบ้านแล้วเนาะตอนก็ลงมาไป
ได้เห็น ขบวนแล้วก็ชื่นชมชื่นใจ
ตอนนี้มี
อุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆไม่มีนะครับเราอิ่มหนำสำราญด้วยอาหารด้วยความชื่นมื่นด้วยปิติยินดีทางด้านวัฒนธรรมขบวนแห่ที่มากมายนะครับหลายชนิดช้างช้างแฟนซี
แม่หนูมีเยอะ พอแล้ว กับแม่เหรอ
ทั้งกระบวนแห่นะครับโอ้โห เรามีเกยสองที่เกือบจะไม่ทันนะครับจะไม่ทัน อ่าห่างกันหน่อยนะครับห่างกันหน่อยนะครับใส่แมสให้เรียบร้อยนะครับสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่เป็นคุณอันปนันคุณอันประเสริฐแม้แต่ ตะขาบแม้แต่จระเข้และแม้แต่เต่าก็ ในหน้าที่การงานวันนี้ด้วยกองกฐินมหากฐินอันยิ่งใหญ่ขอบุญกฐินมหากฐินครั้งนี้จงคืนไปสู่พี่น้องทุกท่านทำอะไรก็ขอให้ได้ทำอะไรก็ขอให้เกิดทำอะไรก็ขอให้ร่ำให้รวยทุกทุกสิ่งทุกอย่างไป นะครับอ่า ครับเริ่มแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับอ่าเสร็จพระไตรนำถือขึ้นมาเลยนะครับมอบเสร็จถือขึ้นมาได้เลยนะครับ โอ้ ขบวนแม่บ้านไม่ยอมร้อนก็ยังสู้ นะครับอ่าขอบคุณมากด้วยความสวยงามด้วยความปิติยินดี ขออีกห้านาทีนะครับห้านาทีให้เสร็จเชิญทุกท่านขึ้นข้างบนได้เลยครับเพื่อประกอบพิธี ยังไม่แน่นตอนนี้นะครับเชิญทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ขยายออกด้วยด้านในครับด้านใน ห่างกันคนละ หนึ่งศอกหนึ่งวาได้ยิ่งดีครับ
พี่เพ้อเหรอ เราจะพาไป
โอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนขอบคุณแม่บ้านแต่งตัวที่สวยงามเป็นประเพณีอันดีงามต่อไปข้างหน้านะครับเชิญทุกท่านนะครับฝากด้วยนะครับไหนคุณ พลน้อยถนอม คุณกำพลน้อยถนอม ช่วย เก็บบิลด้วยนะครับเก็บบิลกลับแล้วก็เขียนชื่อด้วยนะครับ ถ้าท่านไม่สะดวกกรุณาเขียนชื่อใส่บิลด้วยนะครับ แล้วก็ให้คนเก็บบิลนะครับ เขียนชื่อทุกเชือกด้วยนะครับหรือเขียนชื่อเจ้าของช้างก็ได้นะครับในบิลตรงนั้น ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณนะครับเพื่อไม่ให้ช้างของท่านแออัดนะครับอาจจะกลับบ้านอยากจะกลับบ้าน นะครับก็ให้ท่านเขียนชื่อในบิลแล้วก็ส่งให้คณะกรรมการ นะครับทุกคนนะครับให้กับคุณทิติพันธ์ก็ได้ หรือคุณกำพลน้อยถนอมก็ได้ นะครับจะขอขอบพระคุณเดี๋ยวเราจะ นำ ของชำร่วยสิ่งต่างๆนะครับปัจจัยมอบให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ